เดินเล่น <Techn> ก <Pokémon> ัน <rapper> อัน <en> นี <classy> ้ถ <AM trying> ุงกระติกแม่จะไปเก็บอื้อไงมาเดินมามาเร็วๆๆๆๆป่ะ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 ปะแล้วไม่ไปเหรอขี้เกียจอีกขี้เกียจเว้นขี้เกียจเฮ้ยแต่เอ้ยพี่ไม่ไปแล้ว

จะกระโจนอย่างเดียวเลยมองไม่เห็นเลยอยะงหั้กลางวันงไม่เห็นเลยเนี่ยฮะไม่ชอบไม่ชอบไปเลยจะมายุ่งอะไรกับถุงขี้พี together, ่แพนด้าเขาละไป เข้าบ้านไปแล้วไปสิหาเพื่อนเล่นไม่ใช่เหรอดิฉาน้องเล่นกับป้ามนไงเอ <Everybody moves. S 1> อี่ฉ้าก็เห่าอยู่ง่ยนั่นแหละ ไปนู้นเลยแฟไปไป,ไปเออเข้าเลนกล้องหน่อยเข้าให้อยู่ในหน้ากล้องหน่อยื่นเมินหนีละเออ <c oughs> มาออกมาเล่นกับน้องมาเร็วเร็ว <c oughs> หอมเลย มันนอนเลยนะน่ยมันไม่สนใจนะแฝ<ป>ด<ล>เขมีที่เขาเนะนะี่ะเออข <Everybody moves. S 2> นาดกลางวันนั่นแหละแฝดเอ้ย แก่งกัสตำรวจที่นาะฮอันไหนนเรื่องไหนั่งแย้มไปทางนู้นเลยไม่ต้องออกไปทางนู้นไปไม่ได้ยายเขาล็อกประตูายกับเข้าบ้านนมกลิ่นใหญ่ตาตาเห็นไหมแม่หาถุง เด็กจะออกอะช่วยกันด้วยอ่กาแฟจุงดิจุงจุงให้นิดหน่อยเขาคาบได้นะเชือกออะกาแฟอ่ะจุมพี่แพนหน่อยเร็วๆมาให้อ่ะมาคลาบไปเอ็วค่ะแพนกลับบ้านก่อนเร็วๆไม่เอาถุงกับน้ำจิ้มเก็บอึก่อน พี่เข้าไปค่ะแฝดข้าบเชือกเอาพี่แพนด้าไปดิอันนี้ข้าบเชือกไปไหน่อยดิช <lite ượ bs> ่วยจูงหน่อย รวยเลยโห่ไปเอาโคตรเฟี้ยวเลยไปเข้าบ้านลูกไปเข้าบ้านไปเ่นเข้าบ้านไปไป,ไปจูงพี่แันด้าไปเออทิง <c oughs> นี่ยไม่้เรื่อง